เออดินยังเปียกอยู่ดิ
รีบไปไหน
ฮะ
รีบไปไหน
เออไปอย่างงี้แหละไปจนถึงนู่นเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
วะ ไปด้วยกัน
นี่กระทะโลนี่กลับทำไม
ฮะ
กระทะโลกลับทำไม
ไง
กลับทำไม
มาขึ้นรถ
ไปไหน
ไปนู่น
อู้ทำไมร้อนวะ
ถ่ายไหม
ฮะ
ถ่ายไหม
จะเปิดท่อกันนั่งดู
นี่ให้ดูไหม
ฮะ
นี่ให้ดูไหม
ดูจะเป็นไร ให้ดูเลยเนาะ
แรงไหม
ฮะ
แรงไหม
แรง
น่าจะวันนี้น่าจะเปลี่ยนพานอ่ะ น่าจะใส่พานปากใหม่
ฮะ ซื้อยัง
น่าจะพอพ่อน่าจะซื้อ ไอ้ตัวนั้นเอาไว้ใส่สามหกสามหกจะใส่ไปยี่สิบสี่ แล้วก็รองไอ้ตัวนั้นขึ้น รองน็อตขึ้น
แล้วโครงพันล่ะ
ฮะ
อ๋อใส่ใส่ยกร่องนะ
ไม่ใส่พันหกเลยอ่ะ พันหกสามหกจะใส่ยี่สิบสี่ อ๋อใส่โหดอ่ะ ไปไทยตรงไหนไหมนี่
ฮะ
หมดยังเลยพี่ มีตรงไหนไหมนี่
นี่อะไร
ไปไทย
ไม่มี
หมดยัง
แต่สีให้
ตรงไหน
ถูกต้อง
มีกองของไข่
โยบางเอง
ของไข่
ของใครเองก็ไปมีสิทธิ์ไถอย่างเดียว
แล้ว มือมือโตด้วยอะไร
มือโต
มือโตด้วยว้าว
ดินแข็งอย่างนี้แหละแต่เป็นดินเหนียว
เหนียว ได้อยู่ งานวันยังไม่เสร็จเลย
ฮะ
งานวันยังไม่เสร็จเลย รถเกี่ยวตัวเองไปไถแล้วอันนั้น
รถเกี่ยวรถเกี่ยวตัวเองไปไถ
เออแล้วที่รถเกี่ยวโคตรเยอะว่ะเออ
ทำไมว่ารถเกี่ยวเองตัวเองไปไถ
ก็เอ้ยรถเกี่ยวตัวเองไปเกี่ยวแล้วเอารถเนี่ยไปไถแล้วขี่รถเกี่ยวมันมันพันนั่นอ่ะทุกหน้า
เออ เออ คิดดูไถแค่นั้นแล้ว
ฮะ
อัดฟางล่ะคิดดู
ฮะ
คิดดูถ้าไถแค่นั้นอ่ะแล้วอัดฟางอ่ะ
เออถ้าพี่ไปอัดฟางพี่บนตายห่า
ฮะ
ถ้าพี่ไปอัดฟางอ่ะไม่ไม่อัดไม่ได้หรอก มันมีแต่รอยรถเกี่ยวขนาดแค่วิ่งไปอย่างเงี้ยก็ยัง
ก็นั่นแหละ
ฮะ
นั่นแหละ
บอกแกยัง
ฮะ
บอกยังว่าให้ดูโต
ยัง ไปดูที่นั่นก็ได้อะ
ฮะ
ไปกินข้าวที่ไหนวะ
อย่าเล่นอย่าเล่น
เดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพัง ก็นี่ไง
อะไร
เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว เอาคลิปไหนวะ เอาคลิปนี้เนาะ
เออ แล้วเรากดตรงไหนก่อน
ถ้ามันมีถ่ายถ่ายกล้องกล้องหน้าบันทึกหน้าจอ แบบมีเสียงไม่มีเสียงเลือกเอาก่อนเอาแบบไม่มีเสียง
อ๋อ
อันนี้มันยังไม่ถ่ายถ้ามันนับอย่างนั้นมันก็ถ่ายแต่เราต้องเปิดแบบจอเต็มอย่างเงี้ย เอา นี่มันก็ถ่ายอยู่ พี่ต้นยก
โอเคครับเดี๋ยวมีคน
ไม้ ปลาปลาสัก
อ่า อยากชมท่อคันนี้ครับทำไมมันดังเพราะเหลือเกิน เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะ
จะกลับบ้านไหน
นี่ครับ
จะกลับเลย ว่าจะไปเลย
ฝั่งนู้น
โอ้ยกลับบ้านถึงไหมนี่รถไม่มีน้ำมัน
อ่ะคนี้คนี้รื้อให้เลย เนี่ยขมุกเวียนเปลี่ยนแล้ว
รื้อแล้ว
พี่เกิดเลย
ลูกปืนแตก
แล้วปืนที่บอก
อ๋อเหมือนเหมือนซีโอ๊ตเนาะ
เออที่เบียร์บอกว่าวันนั้นที่ไปทำงานแล้วเก่าเสียโอ๊ตก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อ
มันเป็นสีขาวนี่วะใช่ไหม
ก็สีนี้แหละใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็ไปอย่างนั้นแหละ
สีมันเครื่อง เป็นสีนี่มองมันสีขาวเดี๋ยว
บลานี่บลา
ประมาณดิ สี่พันกว่า
เพลง
อ๋อ
รวมเราเย็นแล้วมั้ง
รอเย็นด้วยสองโล
กิโลใหญ่นี่
สี่พันสองเราสามลิตร
ซื้อหมดเลย
มันเติมหกลิตรพอดีเลยเมื่อนั้น
ดูอะ
นี่ครับท่อไอเสียก็จะประมาณนี้แหละ
รถช่วยกันแต่ก็เป็นแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหม
แต่ยาเบียร์ติ้งมาได้ตีถอยเต็ม
<laughs> นี่ครับ ออกจาก
ไอ้รถไอ้รถบ้านไปจุกเออพี่ว่าคันนี้มันคุ้นๆว่ะ
อะไรเนี่ย ออกมาเลยครับ
มันเคยเทดินอยู่บ้านตำรวจคนบ้านจุก
แล้วก็นี่ครับหม้อพัก
บ้านตรงไหนวะ ไม่รู้อ่ะที่รู้อยู่บ้านแต่จุกเอาคนนี้อยู่บ้านจุก
เพราะว่า
ไม่เจ้าคนขับน่ะเออนั่นแหละ มันเป็นรถเขาเองหรือว่ารถอะไร
เพราะว่าถ้าเห็นเขาซื้อรถ
แล้วก็ออกท่อมาเลยครับไม่มีอะไรมากมาย
ดำเทดินไม่ต้องไปสะออนเขา
มัน
มันเหลือมันไม่เหลือหรอกเหลือเนาะ
แค่เริ่มไอ้กระบะมันโคตรยาวเลย ต้นเออ
ตอนเดียวเนาะ
ไอเห็นไอ้คันไหนวะ
ด้วยคันตอนเดียวไอ้ร้อยสิบห้าด้วยไม่ใช่ร้อยยี่สิบหรอก
เข้าบ้านกระสัง
ไม่
วิ่งทางเก่าอ่ะ
โอเคครับ
กระสังเขาเนี่ย
นี่ครับ
เออทางเก่าเนี่ย วิ่งทางเก่าพอไปถึงไงโรงเรียนบ้านเกมก็เองก็เลี้ยวขวาเลย
นี่ครับมาดูผานด้วย
เข้ากันตายตาย
ตายแล้วผมเคยเดินอยู่
ผานตัวนี้เป็นผานอ่านี่ครับ รหัสมันลบหมดแล้ว
เออเข้าเข้าบ้าน
มันจะเป็นผานกระทู้นะครับเมื่อก่อน
ย้อนมานี่อีกเดินเองไปทางนี้
นี่ไปนะไปตรงที่แล้ว โอ้ ไปตรงที่
เออไปเองเองไป
ครับผม นี่ก็เส้นเส้น ต้องทีหนึ่ง เดี๋ยวเองลองเองลองไปตั้งกระสังเองจะมองเห็นโรงงานไม่โรงงานยางก็โรงงานอะไร
อุ้ย นี่ครับก็
เขาทำอะไรวะให้ซีตัก
ไม่ยากนะ
อะไร ไอ้โข่งซีตักเองได้ยินเออพี่ลองลองนับดูซีตัก โอ้โห อันนี้ดินนี่ยังเปียกกว่าดินทางนู้น
เนาะเห็นเออไทยลึกถ้าถ้าผ่านสามมาลงยังไงก็ลึกแล้วก็เปียกอยู่
ยังยังได้ของ
หน้านี้ยังเห็นดินเปียกยังขึ้น
แต่ไอ้วันนั้นเอาเอา ไม่ไถลายยาวมันไปปลูกลายทางคุณตีนวะ
วันไหน
เออ แล้วจะทำให้ให้มันปลูกลายยาวเนาะ
ทำไมทำไมเขาถึงปลูกหลายฝั่งล่ะ
เวียนนี้กลับนะครับใส่กลับ
แสดงว่าอ้อยพันธุ์อยู่ฝั่งนี้
อันนี้ยี่สิบห้าโลเลย
เท่ากันนั่นแหละ
ยี่สิบห้าโลเลย
ยี่สิบห้าโล
อยากได้อีกข้างละยี่สิบห้าโลอ่ะ
เออต้องใส่เยอะแล้ว
ไม่กล้าเสียงแล้วกู
ฮะ
ไม่กล้าเสียงแล้ว
ยี่สิบห้าโลหรือสิบห้าเนี่ยนะ
ไหน
ถ้าเขาใส่อีกอีกอีกคู่หนึ่งเราไม่กล้าเสียงแล้ว
อะไร
เราไม่กล้าเดินด้วยแล้ว
นี่
เออผมจะเดินคนเดียวอ่ะถ้าเองติดเทอร์โบเองไม่ต้องมาใกล้กู
<laughs>
เบื่อเสียงเทอร์โบ
อันนี้อันนี้สเดจออ่ะเพกาซัตเลย อาซีฟ้าฟ้าเนี่ย อ่ะเพกาซัตนู่นเลย ยี่ห้อเพกาซัตหรือเปล่าไอ้เพลพาล
แต่ผ่าน
หน่อยคือคันยี่ห้อ
ขนาดนู้นนะคัน ซี เอ็ม ที นะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ฮะ
ซี เอ็ม ที เป็นสีดำ
ซี เอ็ม ที อ่ะ ซี เอ็ม ที อ่ะยี่สิบสี่นะไม่ใช่ใบยี่สิบหกอ่ะ
นี่พี่หมู
ฮะ
นี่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 ตา นี่
ไหน
นี่
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะ ไม่
ตรามา
ถ้า ซี เอ็ม ที ไม่ต้องเขียน ซี เอ็ม ที อ่ะ
ตรามา
ตาเลย จบเลย จับแน่นอย่างเดียวเนาะ
ฮะ
แต่ถ้าตัวเนี้ยเป็น ซีเอ็ม
ฮะ
ที ตุ๊กตามันเห็นไหม
อ๋อ
ตุ๊กตาเป็นของ ซี เอ็ม ทีมัน
ซี เอ็มที เลย อ่ะโอเคครับ เอามาให้ชมกันแล้วนะครับ สำหรับทอยเสียนะครับ กับท่านที่อยากชมนะครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ผลงานผ่านนี้ก็ โอเคครับ ใช้ได้เหมือนกัน บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ให้เจ้าวัดยืมพันเหรอ